แต่เอาจริงๆก็คือคนที่ทำลายบรรยากาศเหล่านี้น่าจะเป็นตัวผู้นำของเขาเองที่ยังไม่ถ้าภาษาชาวบ้านว่าเหมือนไม่เงียบปากเลยค่ะคือแบบว่ามีการโพสต์อยู่ตลอดเวลาแล้วสุดท้ายมันจะเอื้อนำไปสู่การเจรจาระดับทวิภาคีได้จริงๆเหรอคะ
ใช่ ครับใช่ครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับและยังไม่ได้มีการตัดสินใจ
อืม
นะครับอย่างชัดเจนแล้วก็เมื่อวานการพูดคุยกันก็ยังไม่ชัดนะครับว่าการแทรกแซงกิจการภายในของไทย โดยต่างชาติต่างด้าวเนี่ยมันผิดกฎหมายข้อไหนบ้าง
อืม
นะครับในหลายประเทศมีกฎหมายเฉพาะนะครับการแทรกแซงกิจการภายในโดยเฉพาะกระทบความมั่นคงเนี่ยมันจะมีมาตรการอะไรที่จะรองรับและมีหลายหน่วยงานนะครับที่สามารถที่จะ แก้ปัญหาเหล่านี้ลดความรุนแรงในการโพสต์นะครับชะลอความถี่นะครับหรือแม้แต่กระทั่งปิดกั้นนะครับก็ยังทำได้บ้างนะครับแต่ถ้าไม่ทำเลยแล้วก็ขอให้คนไทยอย่าสนใจอย่าให้ความสำคัญอาจจะยากนะครับอาจจะใช้เวลานาน
อืม
นั้นการลดทอนตรงนี้ก็แสดงให้เห็นชัดนะครับจริงๆนานาชาติ ก็เห็นสอดคล้องกันนะครับว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในเป็นการผิดมารยาททางการทูต
อืม
อาจจะผิดกฎหมายระหว่างประเทศด้วยซ้ำแต่ถ้าเราไม่มีมาตรการตอบโต้เลย นะครับ ทางไซเบอร์ก็ดีทางระบบออนไลน์สมัยใหม่ก็ดีมันก็จะน่าแปลกครับคุณสมจิตครับ
อืม
เมื่อวาน ที่ ประชุมกันที่สภาก็ไม่ค่อยได้พูดเรื่องนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ว่าทำไมไม่พูดเรื่องนี้แต่ว่าน่าจะมาจากหลักว่ายังไม่ได้สรุปว่าเขาแทรกแซงกิจการภายในเป็นภัยต่อคุกคามความมั่นคงนะครับเพราะว่าดูเหมือนกับว่ายังพยายามที่จะ ประคับประคองรักษาน้ำใจและไม่ต้องการเผชิญหน้ากับ
อืม
นายฮุนเซนโดยตรงนะครับจริงๆมันต้องแยกกันนะครับระหว่างนายฮุนเซนกับนายฮุนมาเนต
อืม
ซึ่งมันจะแยกกันยากนะครับเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นเอกภาพแต่ว่าถ้าเราเริ่มแยกนะครับเริ่มแบ่งออกเป็น2แนวแนวหนึ่งก็ชัดเจนว่าเราแข็งก้าวกับนายฮุนเซน
อืม
แต่อีกแนวหนึ่งเราก็สามารถเจรจากับนายฮุนมาเนตนะครับก็สามารถที่จะทำให้ ลดทอนความแปรปรวนนะครับตรงนี้ได้คนไทยอาจจะสบายใจขึ้นนะครับแล้วก็จะไม่เห็นโพสต์ ที่ก้าวร้าวพวกนี้ตลอดเวลาครับ
อืมคือสรุปง่ายๆคือรัฐบาลยังไม่กล้าทุบฮุนเซนนะ
ครับครับครับซึ่งก็จะย้อนกลับไปถึงเรื่องเดิมอีกนะครับว่าเขาจะมีคลิปอะไรที่จะปล่อยมาอีกหรือเปล่า
อืม ค่ะ อืม
นะครับ แล้วคลิปเหล่านั้นที่พาดพิงบุคคลสำคัญต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาหรือไม่นะอาจจะเป็นอีกเรื่องนึงครับ
อืม
ที่ยังไม่ชัดเจนครับ